ก็สวัสดี FC กันทั้งหลายนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่เชียงกงนะครับ หมานเจริญเชียงกงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตำบลหนองแปน นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับและแล้วนะครับ สวรรค์บนดินนะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วกันของมือสองนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียต้องเลือกให้เป็น นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Dream 125 แต่ไม่น่ามีทะเบียนนะครับรถส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีทะเบียนกันบางเล่มก็มีบางเล่มก็จะไม่มีเนาะ นะก็ประมาณนี้จะสวยนะครับเฮียก็ใช้อยู่นะครับ วิ่งเกือบ 200 นี่นั่งนิ่งกิ๊บเลยถ้าเราเซ็ตดีๆนะครับ นะ ไปเพราะว่าเฮียก็มีอยู่1คันถ้าใครติดตามก็จะรู้ Dream 125 ขบูคู่ของเฮียสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นทรงเชงไม่น่าจะมีเล่มนะอันนี้น่าจะเตรียมรอรื้อนะ125เสียดายมาก นะครับ เครื่องสตาร์ทตีนแต่เครื่องก็ยังแห้งๆอยู่เลย หรือจอดแห้งก็ไม่รู้นะอ้าวไอ้จิมเปล่าวะเนี่ย ไอ้จิม มึง เด็กอันนี้ลูกน้องค่อยหาของให้เป็นไงสบายดี
ครับ
เป็นไงของเฮียได้อะไรบ้างไหมชุดเกียร์ไม่มีเลยเหรอ
ของ125เนี่ย
มันมีแต่ซากๆว่ะ
ใช่ มันไม่มีเลยไม่ค่อยมีรื้อหรอก
เหรอ กี่นี้ไปหาก็มีแต่ซากเกียร์ว่ะ ไปดูให้หน่อยดีป่ะ อ่ะแล้วตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอะไหล่รื้อทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคอลีดมีโอนะเดี๋ยวเฮียก็จะมาสอนเทคนิคต่างๆนะครับในการเลือกของดูของนะครับอันไหนแท้เทียมอันไหนก็ว่ากันไปนะครับสำหรับตัวรถมอเตอร์ไซค์ยุค 70 80 90 จนถึงปัจจุบันเนาะ นะจังหวัดกาฬสินธุ์ตำบล อะไรวะหนองแปนมั้งนะหมานเจริญเชียงกงอ่ะเอ็ง search หน้า Google search หน้า Facebook ได้เลยเดี๋ยวมันก็ขึ้น นะครับตัวนี้จะเป็นของแท้นะ ของแท้ส่วนใหญ่จะเป็นของแท้ทั้งหมดของแท้ตรงนี้จะเป็นสีตัวสีทองเหลืองเนาะ นะครับนะก็จะมี3วงตรงนี้ นะครับคอยางก็จะมีรอย อันนี้ของเทียมอันนี้ของแท้ของแท้นะเนี่ยมันจะมีเนี่ยโลโก้ของมันเนี่ยตรงนี้ เนี่ย นะครับลองเรื่องดูนะครับของแท้ก็จะมีหยักตรงนี้อีกนะครับ นะ ใช้ดีนะครับนะมันใส่ได้แปลงใส่ได้ทุกรุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเข็มขัดแท้นะครับ ประมาณนี้นี่นะครับของแท้งานมันจะสวยนะครับงานมันจะเป็นเหลี่ยมมน เนื้อมันจะสวยอ่ะอันนี้มีการตกแต่งมาแล้ว เนาะ เดี๋ยวเฮียจะหาดูของเทียมให้ นะครับอันนี้นี่อันนี้น่าจะเป็นของเทียม นะครับของเทียมอยู่นี่ นะเห็นนะของเทียมจะไม่มีกาโลโก้เห็นไหม ตรงเนี้ย นะ เนี่ยอันเนี้ยยี่ห้ออย่างอื่นเนี่ยอันเนี้ยของ เดี๋ยวกล้องมันซูม เนี่ยของก๊อปปี้นะครับ นะเห็นไหมของก๊อปปี้ยางมันจะไม่ทนเห็นปะมันเริ่มร้าวก่อนละ ประมาณนี้นะแล้วตัวนี้ก็ไม่มีนะครับจริงๆแล้วมีโอมันจะต้องมีทุกคันทุกรุ่น นะไอตัวอากาศอะนะครับ ตัวอากาศเนี่ยมันจะต้องมีอย่างเงี้ยทุกรุ่นนะอันนี้คือของเทียมนะเทคนิคในการดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อตรงนี้ก็เป็น125แม่งเสียดายที่หายตอนนี้125ก็มาแรง นะ แล้วก็จะเป็น รถยุคต่างๆนานาสารพัดสารเพนะครับถ้ามีเล่มเขาจะวางเล่มไว้ที่เบาะทั้งหมดนะครับรถสวยก็เยอะนะ แล้วแต่ใครจะเอาไปสภาพแบบปั้น เอานะครับมันต้องปั้นเอา นะอย่างเงี้ยมีเล่มเห็นปะเขาจะวางเล่มไว้ที่ใต้เบาะราคาหลักพันราคาหลักหมื่น เนี่ยเยอะมากๆเนาะอย่าอาจจะถ่ายให้ดูไม่หมดเนี่ยพวกเนี้ย มีเล่มทั้งหมดนะครับแต่ถ้ารถเก่ามากก็อาจจะไม่มีเล่มนะตรงนี้ก็จะเป็นพวกแผนกหรืออะไรต่างๆนานาเราสอบถามเขาได้นะครับตรงนี้จะเป็นป้ายรถ นะสมัยนี้ก็จะไม่มีแล้วนะ ป้ายรถที่แถมมากับบริษัทถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆก็จะ ไม่มีแล้วนะครับ นั่นซูซูกิแม่ป้ายซูซูกิสวยนะสมงสแมัช แล้วก็จะเป็นแผนกบริการศูนย์อะไหล่อะไรเงี้ยเขาขายหมดนะเขาขายหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ สวัสดีครับ เจอของผมบ้างไหม อะไหล่เดิมๆอ่ะที่เคยมาเอา ชุดเกียร์กล่องกระบูอะไรประมาณเนี้ยครับ นี่เมด ตรงนี้ก็จะเป็น RGV นะครับสมัยก่อนก็ฉายาเหมือนเดิมจรวดทางเรียบ นะ เมดร้อยคาเซ่นะคาเซ่ที่ลูกชอบ <laughs> ที่เราชอบเอาลูกสูบไปใช้กัน นะครับอันนี้ R400 เนาะ นะครับ อันนี้ Yamaha Fresh นะเป็น4จังหวะรุ่นแรกๆนะ Yamaha Fresh หรือ Fat Fresh ดิสด Fresh เนี่ยน่าจะแปลว่าสดชื่นนะ กระปี้กระเป๋าอันนี้โนวา เพน่านะโอ้เยอะแยะไปหมดนะอันนี้สวิง นะอันนี้ ซูซูกิเบสอันนี้เมดซูเปอร์นะครับเมดซูเปอร์ก็จะเป็นตัวใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับโอ้เยอะมากๆโรยัล นะเฮียรู้จักหมดอันนี้คริสตัลนะครับคริสตัลยุคแรกก็จะเป็นท่อตรง นะถ้าเป็นท่อกระดกก็จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกมันมีอยู่ข้างหน้าอยู่คริสตัลเฮียถ่ายไว้แวบๆให้ดูอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันอย่างอื่นกันต่ออันนี้ Yamaha Speed เนาะ Yamaha Speed นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดไฟกันดีกว่ามา เทคนิคชุดไฟนะครับอันนี้น่าจะเป็นจานพวกตระกูล 125R หรือ Dream นะหน้าตามจะเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ ไนท์อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นตัวสตาร์ตีน นะครับก็น่าจะเป็นแบบนี้นะจะใกล้เคียงกันหมดจะเป็นแถบสั้นนะครับแถบสั้นนะแต่ถ้าแถบ X จะยาวกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ X เนี่ยจานไฟ X สตาร์ตีนนะพูดถึงอ่ะมันจะมีแผ่น balance อยู่ตรงนี้ครับแผ่น balancer นะครับถ่วงน้ำหนัก ให้หนักกว่าจานพวก Dream พวก R เข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าเราจะแปลงสตาร์ทมือเราต้องเจียออกนะเจียแผ่นออกแล้วเราค่อยแปลงใส่ตัวอะแดปเตอร์ตัวลูกปืน one way start เข้าไปได้นะในตัวเวฟ X นะครับแต่นี้เวฟ R ไม่ต้องเลยนะครับมันมีรูอยู่แล้วจับใส่น็อต one way start ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคนะครับสมัยก่อนนะมันตั้งแต่ยุค 80 90 แล้วนะครับที่เขาลักไก่กันมาทำกันมาปรับไฟแก่นะก็ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับตามอ่อนย้อนแก่นะครับตามอ่อนก็คือเราเลื่อน plunger ไปก็ได้นะเราคว้าง plunger นะครับเดินไปข้างหน้าตามอ่อนนะครับหรือเราจะขยับมาข้างหลังนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะแก่ นะครับหรือเราจะเจียจานก็ได้นะครับเจียจานด้านหลังก็ไฟแก่เจียจานไฟหน้าไฟอ่อนนะครับแต่เจียจานเนี่ยมันถ้ามันผิดพลาดมันก็จะผิดพลาดเลยนะ ก็ไม่อยากให้ทำนะครับให้ตาขยับ plunger ก็ได้ครับตามอ่อนย้อนแก่นะครับนะเพราะแก่เกินไปท้ายจะด้านลูกสูบทะลุแห้งลูกเบรกก็มีนะครับนะถ้าไฟอ่อนไปนะครับท้ายห้อยท้ายไม่เดินก็เป็นไปได้นะต้องให้เราแบบไฟมันอยู่กลางๆเราก็ต้องปรับจูนน้ำมันด้วยให้เข้าไปด้วยนะไอ้น้องชายนะครับเราก็อย่าปรับไฟอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าน้ำมันหนาเราก็ไปปรับไฟให้มันแก่ก็ได้แต่ถ้าน้ำมันบางเราไปปรับไฟแก่นี่พังเลยนะไอ้น้องชายอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อ อ่ะอันนี้ชุดเกียร์เนาะชุดเกียร์เราก็ต้องดูดีๆนะครับถ้าเป็นพวกชุดเกียร์นะครับ110กับ125มันหน้าตาคล้ายๆกันแต่ถ้ามันแยกออกมาอย่างเงี้ยเราจะแยกไม่ออกหรอกถ้าใครดูไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับแยกไม่ออกนะว่าอันไหน110อันไหน125นะครับ เพราะว่ามันก็จะดูยากหน่อยนะครับถ้า110พูดง่ายๆแกนเกียร์เนี่ยมันจะสั้นกว่านะครับแล้วเรื่องสภาพเกียร์มันจะใหม่กว่านะครับมันจะใหม่กว่า เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยว เนี่ยจะหาดูให้ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น125นะครับแต่ทีนี้เราต้องดูด้วยนะครับว่าจีนหรือไม่จีนดูยังไงนะครับอย่างเงี้ยเฮียกะว่าคิดว่าน่าจะเป็นกระปุกเกียร์จีนนะครับเพราะว่าถ้าเป็น125เรามันจะดำปีเลย นะครับมันจะไม่ได้สดไม่ได้ใหม่ขนาดนี้หรอกนะครับเป็นกระปุกเกียร์จีนนะครับสำหรับตัวพวก125ของจีนน่ะเนาะอันนี้เฮียเดาเอานะน่าจะใช่นะครับเพราะปกติกระปุกรถญี่ปุ่นบ้านเรารถ20กว่าปีดำปีเลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับสีมันใหม่เกินกว่าเหตุนะถ้าอย่างเงี้ยก็เป็น110 110เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับมันจะเหมือน125เลยนะครับอย่างเงี้ยก็110นะครับแล้ว110เนี่ยไอเนี้ยเขาเรียกว่าเกียร์ขับ นะครับสเตอร์เนี่ยเขาเรียกว่าชุดราวตามเกียร์ตามนะครับเกียร์ตามจะขับเพราะมันขับจากอะไรมันสวิงจากคลัตช์นะครับคลัตช์ก็ส่งกำลังไปหาสเตอร์สเตอร์ก็หมุนตามนะครับเขาก็เรียกแบบนี้นะครับอันนี้คือเกียร์ขับคือ ชุดไอ้ฝั่งเพลาคลัตช์เกียร์ตามก็คือเกียร์ฝั่งสเตอร์นะจำไว้นะครับบางทีเขาคนบางรู้ไม่รู้ว่าเกียร์ขับเกียร์ตามอันไหนนะอ่ะโอเคประมาณนี้อย่างเงี้ย110มันจะเล็กแล้วมันจะสั้นกว่า125เนี่ยเราถ้าเราเอาชุดเราตัวเนี้ย มาวัดกันนะไอ้ราวคลัตช์เนี่ยนะ125ก็จะยาวกว่านิดนึงนะครับประมาณสัก 5-6 มิลมั้งประมาณนี้ก็เห็นชัดอยู่ถ้าเราเอามาเทียบกันอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นพวก110นะครับ diameter มันจะไม่เท่ากันแล้วมันจะใส่กันไม่ได้นะเนี่ย พวกเนี้ย110หมด นะ อ่ะประมาณนี้ตัวเนี้ยน่าจะ125นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกัน อ่ะมาเดี๋ยวเฮียมาเปรียบเทียบให้ดูอย่างเงี้ยจะเป็นเกียร์110นะครับเกียร์110นะครับมันจะใส่กับ125ไม่ได้ diameter มันก็จะเล็กกว่าเฟืองเกียร์เล็กกว่าขนาดสั้นกว่านะครับตัวนี้จะเป็น125นะครับเห็นไหม นะหัวระวางเข้ากันแต่ชุดตรงนี้จะสั้นกว่านะครับ125จะยาวกว่า นะครับต้องเลือกดูดีๆนะครับ110ก็จะมีชุดเกียร์มันจะแหว่งตรงนี้คือมันมาจากโรงงานอยู่แล้วเขาทำเป็นสัญลักษณ์125จะอยู่ตรงกลาง นะ อ่ะประมาณนี้ในการเทคนิคดูง่ายๆนะครับถ้าเขาแยกมากันนะครับแต่ถ้าเป็นมัดอย่างเงี้ยเราก็จะดูรู้เลย นะครับว่าไม่ใช่นะครับพวกนี้พวกตระกูล110กับปกเกียร์จะอ้วนจะใหญ่ นะประมาณนี้ อ่ะเราไปดูกันต่อ อ่ะเดี๋ยวเรามาล้างมือกันหน่อยนะแล้วก็เฮียก็เห็นแวบๆแล้ว ขุมทรัพย์สมบัติที่เราชอบนะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ได้ครบคู่ซะด้วย อึ๊บ เดี๋ยวดูก่อนลายเดียวกันเปล่านะยุค90โหแม่งใครไม่ใส่นี่นะแม่งโคตรเชย แต่แม่งโคตรลื่น <laughs> เหงื่อออกมือฝนตกเนี่ยนะมันขี่แทบไม่ได้อะแต่มันจะมีประกับนะประกับเป็นรูปผีเสื้อเป็นรูปอะไรนะจับล็อก กับใส่คันเร่งแล้วกดนะ เพื่อความเท่เพื่อความเท่นะถ้าใครอยู่ยุค90ก็จะรู้ดีอันนี้หัวกึ่งไม่เอาไม่สวยแต่อันนี้สวยอยู่น่าจะลายเดียวกัน ลายเดียวกันนะน็อตล็อกยังอยู่ แต่ส่วนตัวนี้เป็นเปลี่ยนน็อตไปละเป็นน็อตปากแฉก นะลายเดียวกัน สมัยก่อนนู้นสมัยยุคเฮียนะไม่500-600หรือ400-500เนี่ยจำไม่ได้ นะครับยังไม่มีปัญญาจะซื้อเลยอันนี้หัวทองด้วยเอา เดี๋ยวเราไปถอดปลอกกันเอาไปสะสม นะครับมันหายากด้วยในตัวครบคู่อ่ะแล้วก็ตำหนิก็น้อยมากเลยแทบจะไม่มี นะ มันหาไม่ได้แล้วน้องชาย30กว่าปี เดี๋ยวเราไปดูกัน นะตัวนี้ก็จะเป็นจานดิสโตๆ สมัยก่อนเนาะเนี่ยสมัยก่อนนะโอ้โหฮิตนะ อันเนี้ย จานแม่งโตๆอยู่ล้อหน้านะครับ มัน แล้วแต่ สมัย โอ้โหอันเนี้ยน่าจะ80นะเดี๋ยวแต่เฮียจำไม่ได้ว่ามันขึ้นชื่อว่าอะไร อากิล่าโอ้แต่ก่อนอากิล่าก็ แม่งขายดีชิบหาย อากิล่ามีอากิล่าธรรมดา อากิล่ายังอากิล่าเอ็ม แม่งสารพัดอากิล่านี่ดูเล่มสมัยก่อนตัวนี้แม่งคาวาซากิตัวนี้ GTO เปล่าวะ แม่งก็ไม่ค่อยแม่งมันยุคเฮียตั้งแต่เด็กๆหรือเฮียเกิดไม่ทันเนี่ยแหละแม่งก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ะ ไม่รู้ว่า GTO หรือเปล่าอ่ะ นะถ้าผิดก็ขอพลาดขออภัย เนี่ยลีโอ เนี่ยคันนี้มีเล่มเย็ดโดโอ้โหเล่มยังเป็นสมุดเหมือนนักเรียนสมัยก่อนเลยอ่ะ เนี่ยจังหวัดอะไรวะเนี่ย สมัยก่อนดูเลขยังเป็นตัวเดียวอยู่ นะจะเป็นทะเบียนยาว อันนี้ก็ จังหวัดอะไรวะ ชัยภูมิ โอ้เฮีย แม่งยังมีทะเบียนนะโหแม่ง สุดจริงคันนี้ลองติดต่อเขาดูนะหมานเจริญเชียงกงมีทะเบียนเฮ้ยเอ้ยเฮียอันเนี้ยมันอะไรมัน GTO หรืออะไรนะ รู้ไหม ลืมเอ้าลืมเหมือนกันคนลื้อกู <laughs> อ่ะไปกันต่อ เราไปกันต่อส่วนตรงนี้จะเป็นแผนกลื้อ นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูมาดูความรู้อันนี้กันต่อดีกว่าสำหรับ ใครสังเกตไหมถ้าใครอยู่ในยุค2จังหวะแต่ถ้าเป็นเด็กสมัยใหม่จะไม่เคยเห็นละอันนี้คือแผ่นลีดนะ แผ่นลีดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคอลีดแล้วแต่คนเรียกแล้วกันเนาะอันนี้แผ่นลีดนะเป็นแผ่นลีดเนี่ยก็จะมีแผ่นแต่งเป็นไฟเบอร์ V-Force อะไรก็แล้วแต่นะครับตัดแต่งไปนะครับ นะ เนี่ยแผ่นลีดมีตัดแต่งได้นะครับสำหรับรถ2จังหวะเนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นลีด นะอ่ะประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็จะอยู่ในยุค 7 80 90อะไรเนี่ยใครเห็นเคยสังเกตไหมทำไมเขาต้องมีปอดจะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะยามาฮ่าฮอนด้า คาวาซากิซูซูกิอะไรประมาณนี้เขาจะมีทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งหมดนะครับ ตัวปอดช่วยอะไรนะครับปอด เดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆอย่างเงี้ยปอดเนี่ยเห็นนะ แล้วก็จะมีปอดเล็กอ่ะปอดเล็กอันนี้ สำหรับไอ้ปอดเล็กๆสวยๆอย่างเงี้ยสำหรับน่าจะเป็น NSR นะครับเราก็มาแปลงดัดแปลงแล้วมันเก็บกักได้ง่ายนะครับปอดมันเล็กดีนะส่วนตัวเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย NSR อย่างเงี้ยเล็กๆนะครับอันเนี้ยพวกแดดพวกไม่รู้พวกบีดหรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจ นะครับช่วยอะไรช่วยในรอบต้นเพื่อไม่ให้มันสะดุดให้มันสะอึกช่วยในรอบท้ายเติมได้นะครับเติมได้น้ำมันมวลน้ำมันกับอากาศมันจะเข้ามาดักอยู่ในนี้ นะครับช่วยผสมผสานให้คอลีดให้มันมี มวลอากาศกับน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับมันจะมาอยู่ในรอบต้นกับรอบท้ายนะครับถ้าพูดผิดขออภัยนะน้องชายนะครับแต่ถามว่า4จังหวะใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ56เฮียทำมาหลายปีมากๆแล้ว 2-3 ปีแล้วเฮียก็ใช้อยู่นะครับนะมันอาจจะไม่ได้เห็นผลหรอกนะครับแต่มันอาจจะช่วยได้นะครับถ้ามันไม่ช่วยไม่ได้ บริษัทต่างๆนานาเนี่ยเขาคงไม่ทำหรอกไอ้น้องชายนะ ประมาณนี้แต่4จังหวะถามว่ามีผลไหมมันอาจจะเป็นระบบ4จังหวะมันอาจจะไม่มีผล สักเท่าไหร่แต่ทำก็ไม่เสียหายนะครับแต่เฮียก็ทำอยู่แต่พวกรถคันอื่นเฮียไม่ได้ทำเพราะมันเป็น2คาร์บูเรเตอร์มัน ท้ายต้นกับท้ายมันพอเหลือๆอยู่แล้วนะ2คาร์บูเรเตอร์นะครับแต่พวกนี้มันเป็นคาบูเดียวนะมันอาจจะไม่ดีมันอาจจะไม่พอเขาก็เลยทำขึ้นมานะครับถ้ามันไม่ดีเขาก็คงไม่ทำขึ้นมานะไอ้น้องชายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เนี่ยตรงเนี้ยเราก็ต้องมาดูตาดีได้ตาร้ายเสียอย่างเงี้ยไลฟานอย่างเงี้ยพวกนี้จะเป็นเครื่องจีน นะครับเขาก็จะมาลื้อรวมๆกันเราก็ต้องหานะครับอะไรจีนนะอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง RC เครื่อง Suzuki เครื่อง Royal นะครับมันอยู่ในบล็อกเดียวกันหมดเนาะเนี่ยไอ้พวกนี้เครื่องจีนทั้งหมด นะเครื่องจีนเยอะมากก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคาบูเลเตอร์ดงคาบูเลเตอร์ดงคาบูเลเตอร์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเอ็นปงเอ็นโปอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาดูเอาอันไหนแท้อันไหนเทียมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเทียมเกือบหมดนั่นแหละ นะ หาอะไรได้มั่ง
ได้ไหม
เอาดิแต่ก็เอาไปเป็นอะไรถ้าจอแตกแล้วก็มันใช้ไม่ได้เฮ้ยดูชุดเกียร์125หน่อยดิแม่งเจอแต่เกียร์จีนน่ะเยอะกว่ากับ110
มันหมดเลยเฮีย
หรอ
แมนหมดแล้ว
เฮ้ยอ่ะเอาไปกองวางไว้ตรงโต๊ะให้เฮียหน่อยมีอะไรอีกไหม ประกงประกับอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสียคาบูเอ็นโปดูยากมากนะครับเดี๋ยวนี้แม่งก็ก๊อปเนียนกันหมดนะครับนะตัวนี้ นะ ตรงนี้คาบูสุญญากาศ อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายหน่อยกำลังถ่ายวิดีโออยู่น้องครับ FC มาขอถ่ายรูปอ่ะโอเคครับ เนี่ยตัวหนังสือพวกแดดเนี่ยไอ้พวกเอ็นโปเนี่ยงานเนี่ยอย่างเงี้ยงานเทียม นะครับแต่งานแท้จะหายากมากนะครับแล้วก็จะดูยากหน่อยนะตัวเนี้ยก็เทียมตัวเนี้ยถ้าของแท้มันจะเสมอนะครับตัวบาร์โค้ดตรงเนี้ยมันก็จะยิงสวยอ่ะอย่างเงี้ยก็จะเป็นสไตล์เทียมนะครับเดี๋ยวนี้เทียมอ่ะใช้ดีก็มีแต่เราไปดูคาบูแดดอันเนี้ยคาบูน่าจะเป็นคาบูแดด นะครับ เนี่ยคาบูแดดเดี๋ยวมันจะเสียงเพลงมันจะเข้าเดี๋ยวจะลงไม่ได้นะครับ ตัวหนังสือแดดนะครับจริงๆอ่ะถ้าแดดมันจะมีตาม Made in Japan ด้วยนะครับคำตรงเนี้ยมันจะคมมากเดี๋ยวมันต้องย้ายก่อนน้องชายเดี๋ยวมันมีเสียงเพลงเดี๋ยวแม่งลงไม่ได้เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อไป อ่ะไปเดี๋ยวเราหนีมาตรงนี้ก่อนดีกว่าคาเซ่ นะ อ่ะ บางทีเขาเปิดเสียงเพลงแล้วเราจะลงแล้วมันจะยากน้องชาย ตัวนี้ก็จะเป็นแล้วแต่ชอบอันนี้ดีทีเปล่าวะเนี่ย นะวิบาก เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เนาะเฮียก็มาแต่ที่ซ้ำๆซากๆนะครับแต่มันก็จะมีอะไรมาทุกวันแหละเพราะว่ารถเขาก็จะ เอาเข้ามาส่งทุกวันแหละนะครับเราก็ นานๆมาทีนะ 2-3 เดือนมาทีแต่รอบนี้เฮียมาเร็วนะครับประมาณเดือนกว่ามาละ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นไนท์110นะครับอันนี้โซนิก เนาะแล้วก็จะเป็น โอ้ NSR อยู่นู่นเดี๋ยวเราไปดูเก่าๆดีกว่า N Pro NSR 150 NSR RR นะครับ NSR RR ตรงนี้ก็จะเป็นแม็กเนาะ ก็จะเป็นแม็กนะครับพวกนี้ก็น่าจะมีเล่มมีเอกสารบ้างเนี่ยนะครับ นะ แล้วก็เนี่ยเป็นแม็กนะครับ150 cc เนาะสมัยก่อนนะครับเนี่ย เราก็จะเข้าไปดูว่าเฮ้ย N Pro เนี่ยมันเป็นคาบู ตัว เนี่ยตัวเดิมแท้อย่างเงี้ยถ้าเป็นติดรถอะไรอย่างเงี้ยแต่เฮียเอาออกมาให้ดูไม่ได้ไงจะมาเปรียบเทียบให้ดูเนาะอันนี้ก็จะเป็น JR เยอะแยะจริงๆอันนี้ NSR ตัวเก่านะอันนี้ NSR ตัวใหม่นะจะเป็นตูดเป็ดๆอะไรประมาณนี้ NSR นะ อันนี้ก็จะเป็น NSR ตัวเก่าตัวไฟท้ายคล้ายๆบีด เนาะ เยอะแยะเต็มไปหมด โอ้เยอะจริงๆ NSR นะครับสมัยก่อนนี่แม่งโอ้โหใครขี่มันเป็นคู่แข่ง TZ คู่แข่ง TZ คู่แข่ง VR คู่แข่งพวก Serpico นะครับแต่ก็จะสู้ได้ไหม เฮียว่าก็จะสู้ KR ไม่ได้สู้อะไรไม่ได้นะแล้วแต่นะเราก็ไม่รู้ว่าจำไม่ค่อยได้ละ เย็ดโดอันเนี้ยล้อดีดี เฮ้ย ว้าว ล้อที่เขาหากันนี่หว่า นี่ไง Made in Japan ได้แล้วหนึ่งล้อ อันนี้ก็จะเป็นล้อ DAD นะครับสมัยก่อนเนาะ นี่ Honda อันนี้ DAD นะถ้าเฮียจำไม่ผิดว่าเฮียเคยมาดูแล้ว Honda มันเป็นล้อมีเนียมนะ ล้ออัลลอยล้อมีเนียมอะไรประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ เนี่ยเห็นไหม DAD คมชัดสวยกริบ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยโลโก้สายฟ้านะขอบ 1.85 ขอบ 18 นะหน้ากว้าง 1.85 ขอบ 18 นะแต่มันอยู่ในรถอะไรก็ไม่รู้ว่ะ นะเดือน 10 ปี 79 นะครับปี 79 เนี่ยเป็นปีเกิดของเฮียเลย นะครับปีเกิดเฮียเลยปี 79 โอ้โหเย็ดเคนะเราต้องจำไว้ว่า DAD แม่งผลิตมาในโลโก้แบรนด์ของญี่ปุ่นเนี่ยต่ำกว่าปี 79 มาอีกกี่ปีแล้วอ่ะ นะผลิตมานานแล้วมากๆนะครับในตัว DAD Made in Japan นะ อ่ะเดี๋ยวเฮียดูล้อตัวนี้ก่อนน่าจะมีมูลค่าอยู่ ปึ๊บเอาละ นะครับ สวยงาม Made in Japan โอเค แจ๋ว อ่ะโอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเฮียก็จะไปขอเลือกของก่อนนะครับในการมาเชียงกงนี่อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับมือไม้เลอะนะ ก็แล้วแต่ละกันนะครับใครจะไปเชียงกงไหนนะก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็ลองเลือกให้เป็นเนาะเดี๋ยวเฮียไปละเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากแล้วเดี๋ยวจะไม่มีคนดูนะไปละไอ้น้องชายเจอกันคลิปหน้า